ชั่วโมงที่แล้วนะคะเมื่อวันจันทร์นี้ครูได้ส่งคลิปวิดีโอนะคะเกี่ยวกับการทบทวนเรื่องเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบลูกได้ดูกันหรือยังคะ
ดูแล้วแต่ดูไม่จบ
ดูแล้วจะดูไม่จบขอบคุณ <laughs> อันนี้ทบทวนตอนมสองนะลูกเรื่องนี้เราเรียนไปแล้วตอนมสองแต่มสามก็ยังมาใช้อีกมสี่ก็ต้องใช้อีกมห้าก็ต้องใช้อีกมหกก็ต้องใช้อีกเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็เลยจะต้องทบทวนเป็นระยะระยะเพราะกลัวลืม มาดูคำแรกก่อนเลยเนาะแยกตัวประกอบนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า factor factor ในที่นี้ก็คือลักษณะของการรวมกันนะคะเมื่อรวมกันเรียบร้อยแล้วกระจายมันออกกระจายเพื่ออะไรเพื่ออยากจะรู้ว่าของชิ้นนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนี่คือความหมายของคำว่าแยกตัวประกอบนะคะ factor ตรงนี้ก็หมายความว่าของสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วแยก factor ก็คือแยกตรงนี้ออกมาออกเป็นชิ้นๆนะคะเช่นแกงส้ม แกงส้มใส่อะไรบ้างลูกแกงส้ม แกงส้มใส่อะไรบ้าง ใส่พริกไทยใส่อะไรบ้างลูกแกงส้ม
ใส่เกลือค่ะ
ใส่เกลือ <laughs> เออถูกต้องใส่เกลืออะไรอีก เฮ้ยแกงส้มใส่แต่เกลืออย่างเดียวเหรอ
ใส่ไข่
พูดมาเลย
ใส่อะไร ใส่อะไรอีกอะ
มีอะไรบ้าง เปิดไมค์เลยได้เลยทุกคนเลยค่ะ อืม
ใส่อะไร ใส่อะไรไก่
ใส่
น้ำเอาน้ำ
ใส่ ใส่อะไรล่ะ
น้ำใส่หม้อถูกไหมเอาน้ำใส่หม้อแล้วในน้ำนั้นใส่เกลือใส่สีทอนใส่เกลือให้แล้วคนอื่นใส่อะไรให้อีก แกงส้มมันจะกินแต่เกลือหรือ ใส่อะไรอีก
น้ำตาลเหรอ
อ่าใส่ปลาอ่าแกงส้มปลาก็ใส่ปลาใส่อะไรอีก ใส่ผัก ใส่พริกแกงใช่ไหม พริกแกงในพริกแกงมีอะไรอีกมีหอมมีกระเทียมมีพริก
ยำพริกไทย
แดง ฮะมีอะไรนะ พริกไทยเหรอเฮ้ยแกงส้มบ้านไหนเขาใส่พริกไทยแล้วไม่มีก็คือสรุปตัวเนี้ยนี่คือเขาเรียกว่า
นี่ครับเสียงเสียงโทรศัพท์ผมมันไม่ดัง
อ่า นี้เขาเรียกว่าตัวประกอบนะคะตัวประกอบของอะไร ตัวประกอบของแกงส้มนะคะก็คือส่วนประกอบนั่นเอง
โอ้น้ำ แกงส้มโอ้ยแกงส้ม
อ่าแกงส้มก็ถามเรื่องแกงส้มเนาะมันก็ต้องแกงส้มเนาะตัวประกอบมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ผมไม่คิดว่าน้ำส้มสายชู
ใช่แกงส้ม
ปลาร้าปะ
มีแกงส้ม
ใส่ปลาร้าใส่ปลาร้าแหละ
ใส่ปลาร้าด้วยโอ้โหข้าวหน้าผ้าทานจะอร่อยเอาตัวตัวหรือเปล่า
พ่อครัวดีจังวะคนเนี้ยใส่น้ำปลาร้าด้วย
พอพอจบจบจบอันนี้คือความหมายของคำว่าประกอบด้วยนะคะตัวประกอบทีนี้ลักษณะของมาพูดถึงทางคณิตศาสตร์ตัวประกอบในที่นี้หมายความว่าอะไร ตัวประกอบก็หมายความว่าอะไรที่สามารถหาตัวนี้ได้ทั้งหมด วงเล็บลงตัวเช่น เอาสี่ เลขสี่ไปเลยนะมีอะไรที่หาสี่ได้ลงตัวบ้าง
สองครับ
สอง ตัวเนี้ย
สี่ครับ
สี่ หมดละ อะไรลูก
แปด
แปด สี่นะหารสี่เอาแปดหารแล้วลงตัวนี้มาหนึ่ง เลขหนึ่งหนึ่งหารสี่ได้ลงตัวสองหารสี่ได้ลงตัวสี่หารสี่ก็ได้ลงตัวเพราะฉะนั้นหนึ่งสองสี่นี้เป็นตัวประกอบของสี่ ชัดเจนยังคะหารแล้วได้ลงตัวทีนี้คำว่าแยกตัวประกอบหมายความว่ายังไง คำว่าแยกตัวประกอบนะเข้าใจคำว่าตัวประกอบก่อนเนาะเอาใหม่เอาหกก่อน อะไรหารหกได้ลงตัวบ้างตัวเลข ตัวแรก
สองครับ
สองมันก็คือเอาแต่สองเนี่ยเนาะ
สามครับ
สาม
หกครับ
หก
หก
หนึ่งครับ
เก่งมากพีรพัฒน์ชัดเจนนะคะสองสามหกหนึ่งนี่หารได้ลงตัวเอาสิบสอง สิบสอง อะไรหารได้ลงตัวบ้าง
หนึ่งครับ
สี่
ตัวเดียวเหรอ
สี่
หนึ่งเอาทีแล้วเนาะ
สอง สองครับ
สอง
สี่ครับ
สี่ สามล่ะ
สามสามแล้วก็สี่ครับ
สามแล้วก็สี่แล้วอะไรอีก
หกครับ
หกหนึ่งแล้วอะไรอีก หกแล้วอะไรอีก ตัวมันเองไง
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองครับ
ใช่ชัดเจนไหมลูกอันนี้ก็คือตัวประกอบของมันก็คือเรียกว่าอะไรก็ช่างที่หารไอ้ตัวนี้ได้ลงตัวเป็นตัวประกอบของตัวนี้หมดชัดเจนแต่ทีนี้คำว่าแยกตัวประกอบ เดี๋ยวดีนะแยกตัวประกอบหมายความว่าอะไรคูณกันแล้วเป็นเท่ากับตัวนี้ต่างกันแล้วนะ อันนี้ตัวประกอบคืออะไรก็ใส่ให้หมดก็คือตัวที่สามารถหาตัวนี้ได้ลงตัวแต่คำว่าแยกนะคะถ้าแยกก็หมายความว่าอะไรคูณกันแล้วเป็นตัวนี้ เช่นสี่อะไรคูณสี่แล้ว อะไรมีอะไรคูณกันแล้วเป็นสี่ได้บ้างหนึ่งคูณสี่ได้ไหม ได้
ได้ครับ
สองคูณสองได้ไหม
สองคูณสองครับ
ได้ไหมลูก
ได้ครับ
ได้สรุปมีอะไรคูณอีก
ได้ครับ
สี่คูณหนึ่งได้ไหม ได้
ได้ครับ
ก็ครูสรุปทั้งหมดดูนี้หนึ่งคูณสี่สองคูณสองสี่คูณหนึ่งอันนี้เราเรียกว่าแยกแล้วเห็นยังคะเข้าใจความหมายของคำว่าตัวประกอบกับแยกแล้วหรือยังลูกเอ่อสังเกตหนึ่งเห็นหนึ่งไหม เห็นหนึ่งไหม สี่เห็นสี่ไหมเห็นยังคะถ้าตัวประกอบของมันก็คืออยู่ในนี้เอาสองเอาทั้งหมดตัวนี้สามารถคูณกันให้กลับมาเป็นที่เก่าก็ได้ชัดเจนไหมคะอันนี้ก็คือความหมายของคำว่าแยกตัวประกอบแล้วก็ตัวประกอบนะคะลองดูหกสิลูกแยกตัวประกอบแล้วเป็นอะไรได้บ้างเลขหกเห็นตัวประกอบมันไหมลูกตัวประกอบมันมีสองมีสามมีหกมีหนึ่งเอาตัวแรกก่อนเลยเอาหนึ่งก่อนทุกครั้งจำมาเลยตัวที่สองเอาสอง
หกครับ
ตัวที่สามเอาสามก่อนตัวที่สี่เอาหกนี่เขียนได้เลยค่ะนะคะชัดเจนนะลูก หนึ่งสองสามหกตัวนี้ตัวประกอบของมันเนาะ หนึ่งคูณอะไรถึงเป็นหก หกหกเป็นตัวประกอบของมัน
หกครับ
เป็นสองคูณอะไรถึงเป็นหก
สามครับ
สามสามเป็นตัวประกอบของมันไหมเป็นสามคูณอะไรเป็นหก
สองครับ
สองสองเป็นตัวประกอบของหกไหมเป็นหกคูณอะไร
ครับ
หกคูณอะไร
หนึ่งครับ
เป็นหนึ่ง
หนึ่งครับ
ชัดเจนชัดเจนนะลูกหนึ่งสองสามหกเห็นไหมคะหนึ่งสองสามหกเหมือนกันทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นตัวประกอบของหกนั่นเองอันนี้ก็คือลักษณะของการแยกชัดเจนนะคะนี่นะตัวนี้นะเฉพาะตรงนี้นะเราเรียกว่าแยก ดังนั้นดังนั้นในการแยกตัวประกอบหรือแยก factor ตัวนี้ความหมายก็หมายความว่าหาตัวที่มาคูณกันแล้วได้เท่ากับตัวเลขที่เขากำหนดนั่นเอง ชัดเจน ชัดเจนนะคะอ้าวล่ะเมื่อกี้เราเลขอะไรนะเมื่อกี้เราสมมติเลขสิบสอง สิบสองตัวประกอบของมันมีหนึ่งสองสามสี่หกสิบสองลองตัวแรกชี้แยกตัวประกอบไปได้บ้างตัวแรกคือเลขหนึ่งใส่หนึ่งไว้ก่อนต่อมาสองใส่สองไว้ก่อนต่อมาสามใส่สามไว้ก่อนต่อมาสี่ใส่สี่ไว้ก่อนต่อมาหกใส่หกไว้ก่อนแล้วก็สิบสองหาตัวมาคูณเลยค่ะสิบสองคูณอะไรลูกหนึ่งคูณอะไรจะเป็นสิบสอง
สิบสองครับ
สองคูณอะไรเป็นสิบสอง
หกครับ
สามคูณอะไรเป็นสิบสอง
สี่ครับ
สี่คนอื่นไม่ตอบอะไรนักกิจตอบคนเดียวสี่คูณอะไรถึงเป็นสิบสอง
สามครับ
หกคูณอะไรเป็นสิบสอง
สองครับ
และสิบสองคูณอะไรถึงเป็นสิบสอง
หนึ่งครับ
ถูกต้องชัดเจนหรือยังลูกอันนี้คือความหมายของคำว่าแยกตัวประกอบ ชัดอ่ะทีนี้เวลาเราเรียนนั้นเวลาเราเรียนนั้นเราไม่ได้เรียนแต่ตัวเลขอย่างเดียวเราจะมีการเรียนในลักษณะของเอ่อ
ครูครับ ครูครับ
ครับ
ส่งลิงก์อะคณิตให้ผมหน่อยครับ อุดมศิลป์มันไม่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์เลยครับ
จุลพัฒน์หมายถึงใคร
เอ้ยลิงก์ลิงก์ครูไหนครับ เอ้ยผมได้แล้วครับ
ลิงก์
ผมได้แล้ว
โอ้ย
อุดมศิลป์มันจะเข้าเรียนครับ
อ๋อเหรอ เออขอบคุณมันเข้าอะไรในห้องหรือยัง <laughs> อ้าว จบเรื่องการแยกตัวประกอบของตัวเลขเนาะเข้าใจความหมายของคำว่าตัวประกอบแล้วก็การแยกเลยนะลูก ตัวประกอบตัวที่สามารถหารหารมันได้ลงตัวทุกตัวเรียกว่าเป็นตัวประกอบทั้งหมดสองแยกก็คือเป็นการคูณกันระหว่างตัวเลขนะคะตัวเลขคูณกันแล้วได้เท่ากับจำนวนที่เขาต้องการอันนั้นคือการแยกแยกคือเปลี่ยนกระจายกลายเป็นการคูณนะคะทีนี้ ตัวนี้มีความสำคัญกับเรายังไงความสำคัญของเราก็คือใช้เป็นใช้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นของในเรื่องพหุนามจำได้ไหมคะพหุนามก็คือตัวเลขที่เรา มีค่าตัวแปรเข้ามาผสมด้วยจำได้ไหมคะนะคะทีนี้ลักษณะของการแยกการแยกของเราอย่างเช่นสมมุตินะ เห็นไหม เห็นไหมลูกมีสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มตัวอักษรผสมตัวเลข กลุ่มที่สองคือตัวเลขล้วนๆ ถามว่าทั้งหมดเนี้ย มี
In progress.
ตัวประกอบร่วมไหม อ่า ถามว่ามีตัวประกอบร่วมไหม อยากจะรู้ว่ามีตัวประกอบไหมก็ ก็คืออะไรที่สามารถหารตัวนี้ได้ อะไรที่สามารถหารตัวนี้ได้ ถ้าบอกว่าเป็นตัวประกอบร่วมคำว่าตัวประกอบร่วมก็หมายความว่าตัวเดียวเลขตัวเดียวที่สามารถหากลุ่มนี้ได้ทั้งหมดลงตัว นี่คือคำว่าตัวประกอบร่วมชัดเจนไหมลูกชัดเจนยังคะ ถ้ามีสามตัว ก็ต้องทั้งกลุ่มก็คือจะต้องมีสามตัว เดี๋ยวครูค่อยๆหาตัวอย่างให้ดูนะคะ เอาสองตัวก่อนเนาะในสองตัวก่อนว่า มัน ดึงประกอบหรือตัวร่วมเป็นยังไงชัดเจน ทีนี้พอมันเห็นลักษณะของสองกลุ่มนี้มีทั้งตัวเลขและตัวอักษร เราไม่ต้องสนใจค่ะ เราก็แยกในการหาตัวประกอบของตัวเลข แล้วก็แยกตัวประกอบหาตัวอักษร ตัวเลขมีสองอันเลยเห็นไหมลูก มีห้ากับสิบห้า ถามว่า ห้ากับสิบห้าอะไรหารมาลงตัวบ้าง
ห้าครับ
ถูกต้อง เอาห้าหารตัวนี้ได้ห้าหารตัวนี้ได้ ก็แสดงว่าห้าเป็นตัวประกอบร่วมของสองตัวนี้ โอเคไหม โอเคไหมคะ เมื่อกี้เราอยู่ในลักษณะของการคูณชัด ห้า ห้าหารห้าหารได้ลงตัวชัดเจนเมื่อกี้เราอยู่ในรูปของการคูณใช่ไหมแยกตัวประกอบ อ่า คูณก็คูณเหมือนเดิม คูณ คูณอะไรล่ะ คูณส่วนที่เหลือ นะคะ ส่วนที่เหลือมีอะไรบ้าง ตัวแรก เอาห้าหารห้า ห้าหารห้าได้หนึ่งใช่หรือไม่ x อยู่ไหม อยู่นะคะ x ยังอยู่ ติดเครื่องหมายบวกก็บวก ห้าหารสิบห้าได้สาม ปุ๊บ เพราะฉะนั้นในการแยกตัวประกอบของค่าตัวนี้ก็จะกลายเป็นมองชัดๆห้าคูณกับ x บวกสามนั่นเอง ลองคูณสิได้เหมือนเดิมเท่ากับ ห้า x บวกสิบห้าไหม หลักการคูณของเราก็หลักการเหมือนเดิมตอนมสองเรียนแล้วเนาะถ้ามีตัวเลขอยู่ข้างนอกวงเล็บ ถ้าจะกระจายก็ต้องเอาตัวเลขเข้าไปคูณทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บ ใช่หรือไม่อ่ะห้าคูณ x ก็เป็น ห้า x ห้าคูณสามก็เป็น สิบห้า ได้คำตอบเท่าเดิมไหมลูก เท่าเดิมไหมคะเออ ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ห้า x บวก สิบห้า มีตัว แยกตัวประกอบแล้วได้เท่ากับตัวนี้นั่นเองค่ะ ห้าคูณกับ x บวกสาม ชัดเจนไหมคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ลองดูก่อนนะ สมมุติ สมมุติ เอาแค่นี้ สองตัวก่อนนะคะมีตัวเลขและตัวอักษรทั้งสองตัวใช่ไหมลูกเอาทีละกลุ่มเอาตัวเลขก่อน ตัวเลขมีเลขอะไรกับเลขอะไร หกกับ
หกกับสามครับ
อะไรหารได้ลงตัว อะไรหารได้ลง
สามครับ
สามถูกต้องเอาสามหารออกปุ๊บจบ เก็บไว้ก่อนนะคะต่อไปดูตัวอักษรมี x มี x x หาร x เหมือนกันไหมลูกเหมือนกันก็แสดงว่า
เหมือนกันครับ
x หารได้ลงตัวทั้งสองตัวใช่หรือไม่ใช่เอา
ครับ
เอา x หาร หมดแล้วเรียบร้อยตัวเลขก็จัดการตัวเลขแล้วตัวอักษรก็จัดการตัวอักษรเหลืออะไรพอบอกเหลืออะไรปุ๊บนั่นก็หมายความว่าสังเกตนะลูกนะตัวนี้ของเรานั้นเอาไปคูณเข้าใช่ไหมคะคูณเข้านะเลยกลับมาเป็นตัวเดิมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องไปหารออก ที่แตกกันเพื่อจะได้ผลคูณนะคะเอาสามไปหารหกได้ สอง เอา x ไปหาร x ได้หนึ่งจบ ชัดเจนเหลือสองตัวเดียวนะคะ ชัดเจนไหมลูกทันคูณไหมคะ ทันนะคะบวกบวก สาม x เอาสามไปหารสามได้หนึ่งชัดเจนไหมเอา x หาร x
ครับ
หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นหนึ่ง จุ๊บเรียบร้อย เห็นยังลูก สองบวกหนึ่งเป็นสามเดี๋ยวเราจะคิดแบบนะสาม สามคูณกับ สาม x เป็น เก้า x นั่นเอง ทันคูณไหมคะถ้าสะท้อนกลับลูกก็จะต้องเอาตัวนี้คูณเข้า สาม x คูณสอง สาม สองเป็นหก หก x ตรงไหมตรง สาม x คูณหนึ่ง สาม x คูณหนึ่งก็เป็น สาม x เท่าเดิมเห็นไหมลูกก็เลยกลายเป็นเก้าเพราะสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามคูณสามเป็นเก้า เก้า x แล้วคำตอบข้อนี้ถามว่าแยกตัวประกอบได้ไหมได้ได้คือ สาม x คูณกับสามนั่นเอง แยกตัวประกอบมาแล้วรวมเรียบร้อยแล้วก็คือคำตอบเป็น เก้า x นั่นเอง สังเกตในการบวกลบนะตัวเดียวกันเอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้ารวมกันได้เลยหกบวกสามเป็นเก้าก็เป็น เก้า x เหมือนกัน เห็นนะคะอันนี้ลองดูง่ายๆคร่าวๆก่อนเนาะถ้าเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เอากำลังใหม่นะกำลังใหม่ นี่ มาเป็นใหม่หลักการเหมือนกันมีตัวเลขกับตัวอักษรทีนี้ตัวอักษรมีกี่ตัวก็ช่างไม่ต้องสนใจ พิจารณาทีละตัวหลักการนะเอาตัวเลขก่อนเนาะตัวเลขมีอะไรบ้างลูก
หกกับสามครับ
อะไรหาได้ลงตัวทั้งสองอัน
สามครับ
ถูกต้องแสดงว่าสามเป็นตัวประกอบแล้วยิงออกแล้วต่อไปตัวอักษรมีอะไรบ้างตัวอักษร x นี่ x y
X กับ Y ครับ
ใช่มี x กับ y เอาทีละตัวเอา x ก่อน x ตัวนี้มีกี่ตัว สองตัว
สองครับ
x ตัวนี้มีกี่ตัว หนึ่งตัว
หนึ่งครับ
จะเหมือนกันได้ก็คือจำนวนที่เท่ากันใช่ไหม อันนี้มีสองตัวขอหนึ่งอันนี้มีหนึ่งขอหนึ่งสรุปได้หนึ่งตัวชัดเจน ชัดเจนนะคะต่อมาเหลือ y ตัวนี้มี y ตัวนี้ไม่มี y ดึงออกได้ไหม ไม่ได้จำไว้นะลูกนะมันไม่มีตัวร่วมมันต้องหารทั้งสองอันอันนี้มีอีกอันไม่มีก็แสดงว่าหารไม่ได้จบมีแค่นี้ค่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะ การแยกตัวประกอบเราก็สามารถดึงได้แล้วได้แค่ สาม เอ็กซ์ นะคะเหลืออะไรเหลืออะไรดูนะคะเหลือเหลืออะไรนะคะหลักการเหมือนเดิมเอาตัวนี้ไปหารเดิมสามหารหกได้ สอง x ไปหาร x กำลังสองเหลือหนึ่งตัว ชัดเจนไหมลูก ข้ามเครื่องหมายบวกก็เครื่องหมายบวก สามไปหารสามได้หนึ่ง x หาร x ได้หนึ่งสามที่ได้หนึ่งเนาะหนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นหนึ่งเหลืออะไรลูก เหลือ y จบค่ะ อาจารย์ในการแยกตัวประกอบ หก x กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ วาย สามารถแยกได้ก็กลายเป็น สาม เอ็กซ์ คูณกับ สอง เอ็กซ์ บวก y ค่ะ ชัดเจน จำเป็นไหมต้องเป็น x เป็น y เป็นเลขอื่นได้ไหมได้หมด เป็น p ก็ได้ ตัวอย่างต่อไปค่ะตัวอย่างที่สี่ ดึงอะไรออกก่อนนะคะเอาอะไรออกก่อนลูก ตัวเลขมีเลขอะไรบ้าง
ห้าครับ
กับ
สิบห้าครับ
ถูกต้องคนอื่นล่ะให้นักกีตอบคนเดียวคนอื่นได้นั่งเรียนกับครูไหมเนี่ย ห้ากับสิบห้านะคะอะไรหารได้สองตัวเลยลูก
ห้าครับ
ห้าหารได้นะคะห้าหารได้ทั้งสองตัวนะคะสูงสุดเลย P P แปลว่ามีตัวอักษรตัวเดียวกันใช่ไหมลูก สรุปหารได้ไหมได้ เป็นเอา T ออกชัดเจน อ่าเหมือนเดิมค่ะเรียบร้อยเอาห้าหารห้าได้หนึ่ง P หาร P กำลังสองเหลือ P เดียวลบก็ลบห้าหารสิบห้าได้สาม P
สาม
หมดเรียบร้อย จบเพราะฉะนั้นแยกตัวประกอบแล้วก็จะกลายเป็น ห้า พี คูณกับ P ลบสาม เห็นยังคะ เห็นยังลูกเปลี่ยนใหม่ซิเอาตัวเลขเมื่อกี้จะมีสองตัวสองตัวสองตัวมากกว่าสองตัวได้ไหมได้หลักการเหมือนกันค่ะเช่น สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ ลบหกเนี่ย สมมตินะลูกสมมตินะคะสมมติปุ๊บปุ๊บ มีตัวเลขกับตัวอักษร ตัวอักษรมีแค่สองกลุ่มใช่ไหมคะ ตัวอักษรมีแค่สองกลุ่มเนาะอีกกลุ่มหนึ่งไม่มีก็ปล่อยมันไปไม่สนใจสนใจแต่ตัวที่มีนะคะตัวเลขตัวเลขและตัวเลขชัดเจนไหมลูกมีตัวเลขหมดเลยตัวเลขตัวเลขและตัวเลขถามนิดนึงว่าไอ้ตัวเลขพวกนี้ ดึงออกได้ป่ะ
ได้ครับ
อะไร อะไรหารตัวเลขพวกนี้ได้ทั้งหมดลงตัวเหมือนกัน อย่าลืม มีหนึ่งตัวเดียว
อ๋อ ไม่มีหนึ่งตัวเดียวครับ
ถ้า ถ้ามีหนึ่งตัวเดียวชัดเจนยังลูกก็ตอบหนึ่งตัวเดียวแยกตัวประกอบเหลืออะไร x ตัวนี้มี x ตัวนี้มีน่าจะได้นะแต่บังเอิญตัวนี้ไม่มีเมื่อมันไม่มีก็แสดงว่าไปไหนไม่ได้สรุปก็ยังเป็นเหมือนเดิมคือหนึ่งคูณกับ x กำลังสองโทษนะคะตามนี้เลยเหมือนเดิม สรุป ชัดเจนหรือยัง ชัดเจนหรือยังคะนี่นี่คือการแยกตัวประกอบสังเกต อันเดิมใช่ไหมอันเดิมนะอันเดิมนะคะ ถ้ามันแยกไม่ได้ก็ไม่ได้แยกเดี๋ยวจะมีวิธีการแยกใหม่อันนี้ลักษณะของตัวนี้ ถ้าสมมติเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่นะคะเป็น สาม x กำลังสี่ลบ สอง x กำลังสามลบ หก x กำลังสองปึ๊บ เหมือนไหมคล้ายเนาะแต่ต่างกันละตัวเลขตัวเลขตัวเลขหาได้คือเลขอะไรลูกหนึ่งชัดเจนนะคะหนึ่งดูตัวอักษรบ้าง x x แล้วก็ x เห็นไหมคะแสดงว่า x หารได้หมดแต่ว่า x สูงสุดได้เท่าไหร่ที่สามารถหารพวกนี้ได้ลงตัว ตัวนี้มีสี่ตัวนี้มีสามตัวนี้มีสองแสดงว่าทุกตัวจะต้องแบ่งออกเป็นสองกับสองอันนี้ก็คือสองกับหนึ่งใช่ไหมและอันนี้ก็มีสองตัวเดียวถูกต้องไหมลูกชัดเจนนะคะแสดงว่ากำลังที่กำลังของเรานั้นต่ำสุดคือสอง ชัด หมดค่ะ
ครับ
หารต่อหนึ่งหารสามก็ได้สามเหมือนเดิม x กำลังสองหาร x กำลังสี่หารไปแล้วหนึ่งเหลือกี่ตัวเหลือสองตัว ชัด ลบก็ลบ หนึ่งหารสองก็ได้สองเหมือนเดิม x กำลังสามใช่ไหมคะเอาออกไปแล้วอยู่ข้างนอกละสองตัวเหลือกี่ตัวหนึ่งตัวก็ใส่
เหลือ x เดียวครับ
ถูกต้อง และพอมาถึงหกถึงหกนะคะหนึ่งหารหกก็ได้หกเหมือนเดิม x กำลังสองหาร x กำลังสองหมดไหมลูกหมดค่ะสรุปเหลือหกตัว อันนี้ก็เป็นการแยกตัวประกอบเห็นไหมคะ ชัดเจนไหมลูก นะคะตัวนี้การแยกตัวประกอบอย่างนี้เราเรียกว่าที่หารเอาตัวไหนก็ได้ที่มาหารนะคะได้ลงตัวทั้งหมดเราเรียกว่าการดึงตัวร่วมค่ะ นะคะการดึงตัวร่วม อันนี้มีสองเทอมอันนี้มีสามเทอมอันนี้มีสามเทอมถ้าสมมุติว่ามีแบบประเภทแปลกๆล่ะลองดูนะมีประเภทแปลกอีกนะเช่นสอง a กำลังสองบวก b นะคะ บวกกับ สาม a กำลังสองบวก b กำลังสองปุ๊บสมมติสมมติ สมมติ นะคะเอาแค่นี้ก่อน a กำลังสองบวก b a กำลังสองบวก b เหมือนกันไหมลูก เหมือนกันเป๊ะเลยชัดเจนไหมคะชัดเจนไหมคะถ้าสมมติตัวนี้ก็เป็นเสมือน x ตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ เปลี่ยนเสมือนเป็น x ตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะกลายเป็น สาม x ยกกำลังสองนั่นเองถ้าเราจะมองง่ายๆนะคะแต่บังเอิญมันเป็นพ่วงก็ใส่พุ่มพวงไปตามปกติ ชัดเจนแต่เวลาที่เราคิดเราให้คิดว่ามันเป็นตัวแปรตัวเดียวลูกก็จะมองง่ายขึ้นพอเราได้ตรงนี้ปุ๊บหาตัวเลขเลยค่ะตัวเลขมีตัวเดียวสองกับสามอะไรหารได้แค่ตัวเดียว หนึ่ง
หนึ่งครับ
อ่าหนึ่งแล้วต่อจากนั้นก็ลองดูค่ะเปรียบเสมือน x เปรียบเสมือน x ก็แสดงว่าเหมือนกันก็ต้องดึงออกได้ใช่ไหมลูกตัวหนึ่งอันนี้สองตัวได้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งของเราก็คือ a กำลังสองบวก b นั่นเองชัดเจนไหมลูก ชัดเจนไหมคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลืออะไรเหมือนเดิมหนึ่งจะหารสองก็เหลือสอง a
สองครับ
a บวก b a บวก b เหมือนกันสรุปไม่มีแล้วเหลือตัวเดียวก็เหลือสองตัวเดียวถูกต้องไหมคะอ่ะ
บวก
บวกก็บวกหนึ่งหารสามก็ได้ สาม
สาม
อ่าหนึ่งหารสามก็ได้สาม a กำลังสองบวก b เหมือนกันเป๊ะเลยแต่อันนี้มีสองตัวเอาออกมาแล้วหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัว
เหลือบีครับ
เท่ากัน เฮ้ยเหลือหมดเหลือครบหมดพุ่มพวงพุ่มพวงเหลือครบหมดจบค่ะ
ครับ
เห็นยังคะพอเราคิดว่าตัวนี้ก็คือเป็น x ตัวหนึ่งค่าเป็นยกกำลังสองก็แสดงว่า x ยกกำลังสองนั่นเอง อันนี้คือลักษณะของการดึงตัวร่วมแยกตัวประกอบเหมือนกันนะคะเป็นการแยกตัวประกอบเหมือนกัน ถ้าสมมติว่ามีตัวเลขที่มากกว่านี้ล่ะลูกตัวเลขที่มากกว่านี้อันนี้แค่ สามเทอมอันนี้สองเทอมเป็นพุ่มพวงถ้ามีมากกว่านี้ล่ะหลายๆเทอมอะทำได้ไหมทำได้เหมือนกันนะคะเช่น หก x กำลังห้าลบ สาม x กำลังสองบวก เก้า x กำลังสี่ลบ สิบสอง x กำลังสามเนี่ยนะ กี่เทอมลูก สี่เทอมอันนี้ยังไม่ได้เรียงดีกรีนะคะก็คือยังไม่ได้เรียงเลขชี้กำลัง นะคะไม่ต้องกังวลนะคะไม่ต้องกังวลตรงนี้ก็ไม่ได้เรียงก็ไม่เป็นไรใช้หลักการเหมือนเดิมกับสองลูกจะเรียงก่อนก็ได้ใช้ได้เหมือนกันแต่ในที่นี้เราต้องการแค่การแยกตัวประกอบเพราะไม่จำเป็นต้องเรียงใหม่นะคะเริ่มเลยนะคะ เอาตัวเลขก่อนมีหกมีสามมีเก้ามีสิบสองอะไรหารทั้งสี่ตัวได้มีไหม
สามครับ
หนึ่งได้ไหม ได้
ได้ครับ
แต่หนึ่งน้อยไปหน่อยเนาะเอาสามดีกว่าเนาะสามหาได้เอาสามออก
ครับ
ชัดเก่งมาก ต่อไปดู x บ้าง x x x มี x หมดเลยแต่กำลังไม่เหมือนอันนี้มีสองตัวนี้มีสี่ตัวนี้มีสามตัวนี้มีห้าตัวอะไรน้อยที่สุด
สองครับ
สองเพราะฉะนั้นตัว
x กำลังสองครับ
ใช่ x กำลังสองน้อยที่สุดเมื่อได้ x กำลังสองน้อยที่สุดก็แสดงว่า x กำลังสองสามารถที่จะหารทั้งหมดได้ลงตัวดังนั้น x กำลังสองเลยกลายเป็นตัวร่วมนั่นเองนะคะจบเหลืออะไรทีละตัวแล้วค่ะสามหารหกได้สอง x กำลังห้าเอามาสองแล้วเหลือสาม
สามครับ
ได้ลบก็ลบนะคะสามหารสามได้หนึ่ง x กำลังสองกับ x กำลังสองหมดเหลือหนึ่งใส่ไปเลยลูกไม่ต้องกังวลนะคะจะมาบวกก็บวกสามหารเก้าสามสามเก้า
สาม
x กำลังสี่ x กำลังสองมีสี่เอาไปสองเหลือ
เหลือ x กำลังสองครับ
ใช่เหลือ x
สองครับ
ถูกต้องสิบสองก่อนจะมาก็เป็นลบก็ลบสามหารสิบสอง
สี่ครับ
สี่มีสามเอาออกสองเหลือหนึ่งตัว
หนึ่ง
ได้เห็นนะคะสรุปจบแล้วแต่มันไม่สวยนะลูกเนาะเมื่อไม่สวยเราสามารถที่จะเรียงลำดับตรงนี้ใหม่ได้นะคะเพราะมันอยู่ในวงเล็บเดียวกันกำลังสามกำลังสองกำลังหนึ่งกำลังศูนย์ก็จะกลายเป็นสอง x กำลังสามนะคะเรียงใหม่นะคะสาม x กำลังสองนี่ลบสี่ x แล้วก็ลบหนึ่งนั่นเองอันนี้เรียงใหม่ค่ะถามว่าเรียงตั้งแต่ต้นเลยได้ไหมได้นะคะอันนี้คือวิธีการชัดเจนไหมลูกชัดเจนไหมคะใครสงสัยถามเลยค่ะเพราะเดี๋ยวครูตรงนี้เดี๋ยวครูจะขึ้นชาร์ตที่สองนะคะชาร์ตที่สองนะคะแล้วก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง เดี๋ยวนี้ปากเปล่านะคะปากเปล่านะคะถามก่อนเลยค่ะมีนะคะถามเลยนะคะจากการสรุปง่ายๆในการแยกตัวประกอบแบบที่หนึ่งแบบดึงตัวร่วมแยกตัวเลขกับตัวอักษรนะคะหนึ่งหาตัวเลขก่อนว่ามีตัวเลขทั้งหมดเท่าไหร่อะไรที่สามารถหาตัวเลขในกลุ่มนี้ได้สูงสุดเอาตัวนั้นออกมาสอง สองตัวอักษรตัวอักษรที่มีดีกรีหรือเลขชี้กำลังนะคะถ้ามีเยอะๆมากมายก่ายกองตัวที่มีเลขยกกำลังน้อยที่สุดก็แสดงว่าสามารถหารตัวอื่นๆได้ทั้งหมดก็เอาตัวนั้นออกมานะคะแต่มีข้อแม้ว่านะคะทั้งตัวเลขและตัวอักษรนั้นจะต้องหารทุกเทอมนะคะหารทุกเทอมมีสี่เทอมก็ต้องหารสี่เทอมได้ทั้งหมดแต่หารได้แค่สองเทอมถ้าโจทย์มีสี่เทอมหารได้แค่สองเทอมก็ไม่สามารถที่จะดึงออกได้นะจะตรวจสอบค่ะ โอ้มองเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมลูก ดูก่อนซิ ได้ชีตเอาชีตขึ้นมาเลยค่ะที่รัก เอาชีตขึ้นมาเลยค่ะ
เอาขึ้นมาแล้วค่ะ
ชัดเจนนะคะ อ่ามองเห็นง่ายขึ้นไหมลูก ง่ายขึ้นนะคะ เตรียมสอบปากเปล่าค่ะ Are you ready? Yes. ข้อหนึ่ง ชัดเจนนะคะ คนที่จะมีปัญหามากที่สุดณัฐวุฒิ Are you ready? ชัดไหมลูก ชัดนะคะ